สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง พอดีสั่งต้นไม้ไปนะฮะ เป็นครั้งแรกที่สั่งต้นไม้ต้นนี้มา มันคือต้นบัวโขดครับผม บัวบกโขด สั่งมาจากในอินเทอร์เน็ตในช่วงที่เราอยู่ที่บ้านกัน ลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูแกะเลยว่า <laughs> เป็นยังไงบ้าง เขาขายเป็นหัวนะฮะ บัวบกโขดเนี่ยมันจะเป็นหัวหัวหน่อย หัวหนึ่งก็ถ้าเล็กหน่อยก็สิบยี่สิบบาท ถ้าใหญ่ก็ร้อยสองร้อยจนถึงหลักพัน อ่า จนถึงหลักพันนะครับ มันเป็นไม้โขดจำพวกหนึ่งที่ขึ้นอยู่ตามป่าในเขตภาคอีสานของประเทศไทยเรานะครับ อ่ะ ค่อยๆเอากรรไกรตัดนะ อันนี้สั่งมาจากเว็บนะฮะ จากในเน็ตเลย จะมีคนขายอยู่ อ่ะ พอได้มาเนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้ อ่ะ ดูการห่อบัวโขดของเจ้านี้นะครับผม สังเกตว่าเขาจะนี่ อันนี้เป็นหัวมัน แล้วเขาก็จะห่อใส่เอาขวดมาตั้งไว้นะฮะ แล้ว อันนี้ อ่ะ เล็กๆแบบนี้ เออ เขาก็ทำดีนะฮะ เพื่อกัน กัน อันนี้ก็วางไว้นะครับ เพื่อกันอะไรนะ มันเสียหาย มันเป็นสินค้าทางการเกษตรนะครับผม ต้องขึ้นไปเอาในป่านะ ต้องบอกเลยนะฮะ มันเป็นไม้ป่าหายาก ในเขตภาคอีสานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดดึงอันนี้ออกกัน โห เขาทำดีนะเนี่ย <laughs> เขาทำดีมากครับผม บัว บัวโขดครับ บัวโขด บัวบกโขด จะแกะยังไง เอากรรไกรตัดตามขอบ เทปใสแล้วกันนะฮะ ถือว่าเขาห่อดีนะ เห็นไหม ถือว่าเขาห่อดีระดับหนึ่งเลยทีเดียว นี่ อันนี้เขา อันนี้จะเป็นรากเขาครับผม ตรงนี้จะเป็นรากนะฮะ อันนี้จะเป็นใบ มันจะเป็นไม้อินดี้หน่อย ในโลกนี้ก็จะไม่เหมือนกัน ก็คือมันจะแตกต่างกันไปเรื่อย เป็นไม้สายอาร์ต ไม้ประดับสายอาร์ต ไม้ฟอกอากาศ มันกินได้ด้วยนะฮะ ใบมันจะกลมๆมนๆหน่อย ลักษณะ อ่ะ หนึ่งหัวครับ สวยอ่ะ ได้กลิ่นหอม คล้ายๆว่าน กลิ่นหอมคล้ายๆว่านครับผมนี่ หัวที่สอง หัวที่สองครับ เขาอาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะเขาเดินทางมาจากจังหวัดชัยภูมิครับ เดินทางมาจากภาคอีสาน อ่า เขาจะอึดแล้วก็ทนมากนะครับ สามหัวครับ ได้ละ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาเพื่อแช่ให้น้องเขาได้สดชื่นนะครับ เพราะว่าเขาเดินทางมาแล้วเขาขาดน้ำไปสองวัน อ่า สองวันครับ อันนี้จะเป็นน้ำนะครับผม เราจะนำน้องเนี่ย จุ่มน้ำ แช่น้ำสักหน่อยหนึ่งนะฮะ ให้น้องเขาสดชื่นหน่อย เพราะเขาเดินทางมาค่อนข้างไกลครับ วันนี้น่ารักมากเลย พี่กลัวโนเน่มาก อ่ะอันนี้อีกหัวหนึ่งครับ แล้วก็อันนี้อีกหัวหนึ่ง อันนี้ใบเน่าเลยอ่ะ ใบ ใบดำเลยน่าจะร้อนมากครับ อ่ะ แล้วก็ผึ่งลมไว้นิดนึงครับ ไม่ให้โดนแดดหน่อยนะฮะ เพราะว่าเขาเขาจะได้ฟักฟื้น ป่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมดินปลูกกันครับ เราจะมาผสมดินปลูกบัวบกโขดกันนะครับ อันดับที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นดินปลูกทั่วไปดินดำนะฮะ ตัวนี้เราจะใช้หนึ่งส่วน แล้วก็ทรายสามส่วนครับ แล้วก็หินนิดหน่อยนะครับ ส่วนผสมนี้มาจากอะไรเอ่ย ทำไมผมรู้ <laughs> เพราะว่าเขาเป็นพืชที่เกิดบนที่ราบสูงครับผม ในดินแดนแถวภาคอีสานขอนแก่นชัยภูมิ แถวนั้นมันจะเป็นดินร่วนปนทรายครับ พอดินร่วนปนทรายมันก็จะมีหินด้วยหน่อยหนึ่ง เขาก็จะชอบดินแบบนี้ ก็คือดินร่วนแล้วก็ปนทราย เน้นทราย ทรายจะเยอะกว่านะครับ แล้วก็มีก้อนหินด้วยอย่าลืมนะฮะ ก้อนหินก็เวลาเรารดน้ำเนี่ยมันจะเก็บความเย็นไว้ให้บัวโขดเรานะฮะ คลุกเคล้าดินผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ จากนั้นเราก็ตักใส่ภาชนะนะครับผม ตักใส่ภาชนะ แบบนี้นะฮะ ตักใส่ภาชนะแบบนี้เลย จะมีก้อนหินมีอะไรติดมาด้วยก็ไม่เป็นไร อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ นี่ภาชนะ ตักใส่ภาชนะอีกครับผม อันนี้จะเป็นถ้วยเซรามิกแล้วก็เจาะรูนะครับ การเจาะรูก็ใช้ไขควงปกติเลย เจาะทั่วไปนะฮะ อ่ะ เราจะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราเตรียมภาชนะปลูกแล้วก็ใส่ดินปลูกเรียบร้อยนะฮะ เราจะปลูกใส่อะไรก็ได้นะฮะ อันนี้ผมจะใช้ถ้วยตาไก่ แล้วก็ถ้วยตาไก่ อันนี้จะเป็นกระถางพลาสติกนะครับ ทีนี้เราเอาไอ้น้องบัวโขดเนี่ยแช่ไว้ในถังนะครับ เราก็จะนำออกมา อ่ะ อันนี้นะฮะ อันนี้คือต้นบัวโขดครับผม เดี๋ยวรากเขาจะออกมาตรงนี้ แล้วหัวเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เขาเป็นไม้เลื้อยครับ เป็นไม้เลื้อย แล้วก็จับวางลงไปที่ตัวนี้เราเลยนะฮะ ที่ตัว อันนี้ปลูกเราเลย กระถางจากตัวอะไรนะ ถ้วยตาไก่ <laughs> กระถางถ้วยตาไก่นะฮะ ที่เราก็ตักทราย ส่วน ส่วนที่เหลือเนี่ย มาเติมรอบๆ น้องบัวโขดเรานะครับ น้องบัวโขดเรา อ่ะ เอียงมานิดนึงตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตักทรายลงไปให้เต็ม ให้เต็มแก้วเรานะครับ อันนี้เหมาะสำหรับตั้งอยู่บนโต๊ะทำงาน โอเค คือจะต้องให้หัวเขาโผล่ออกมาด้วยนะครับ สำคัญมาก ความสวยเขาคือตรงหัวนี่แหละ อ่ะ โอเค อ่ะ มาดูที่สองครับ นี่นะฮะเราแช่ไว้แล้วก็ เดี๋ยวรากเขาจะออกมาตรงนี้นะครับเราก็วางลงไปเลย โอเคจากนั้น เดี๋ยวเราค่อยเติมนะฮะแล้วสุดท้าย หัวใหญ่มาก อันนี้เริ่มมีรากแล้ว อันนี้เริ่มมีรากออกหาอาหารนะครับตรงนี้ ก็วางลงไปเลยตรงนี้ โอเค เรื่องนี้สวยครับผมอันนี้สวย <laughs> นะจากนั้นเราก็เติมทรายครับผมเติมทรายให้เต็มเลยเติมทรายให้เต็ม ให้เต็มน้องเลยนะฮะ เขาจะไม่ชอบน้ำนะครับ สองสามวันลดครั้งหนึ่งเขาจะถึกแล้วก็ทนมาก <laughs> ต้องใช้คำนี้เลยถึกแล้วก็ทนมากครับ ตอนนี้ต้นบัวโขดเราบัวบกโขดเราก็อยู่ในกระถางที่สวยงามแล้วสังเกตไหมว่าเขาจะค่อนข้างอินดี้แล้วก็อาร์ตเป็นต้นไม้สายอาร์ตต้นไม้สายอินดี้ที่มันมีฟอร์มที่แตกต่างกันไปเรื่อยๆบางต้นก็สูงบางต้นก็เลื้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันมีเทคนิคอย่างหนึ่งคือถ้าเราถ้าเราอยากจะให้ต้นไม้เราเป็นพุ่มเตี้ยๆอย่างเงี้ยเราก็ให้อยู่กลางแดดตากแดดนะครับแต่ถ้าอยากให้เขายาวแล้วก็เลื้อยเนี่ยให้เอาไว้ในร่มแล้วเขาจะเลื้อยเข้าไปหาแสงแสงอยู่ตรงไหนเขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆนะครับเขาเป็นไม้เลื้อยโตขึ้นเรื่อยๆเขาผสมพันธุ์โดยดอกนี่ดอกนะครับดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียมาผสมกันเป็นเมล็ดหล่นแล้วก็ เกิดงอกขึ้นมาไอหัวเขาเนี่ยจะเป็นที่สะสมอาหารนะครับผมมันเป็นว่านว่านบัวบกโขดกินได้ด้วยนะมันเป็นสมุนไพรนะครับผมใบมันก็อ่าความจริงมันมีความหมายด้วยอยากจะ เรียนทุกท่านอย่าง <laughs> แบบนี้ว่าใบมันเนี่ยมันก็จะมีหลายลักษณะนะครับผมมันจะคล้ายๆกับ เงินอ่ะเป็นเหรียญเหมือนเราสะสมเหรียญอ่ะจะเป็นกลมๆเหรียญเห็นไหมฮะใบเขาอะนะบางทีเป็นรูปหัวใจ คือมันจะเป็นเหลี่ยมเป็นกลมแล้วก็รูปหัวใจใบเขาจะมีประมาณ สามถึงสี่ ลักษณะนะครับก็แล้วแต่ว่าจะมุมมองถ้าเกิดได้ใบรูปหัวใจขอบแดงเห็นไหมความรัก ความรักนะครับผมความปิติยินดีความสงบสุขใบหัวใจนะฮะความสดชื่นอย่างเงี้ยถ้าใบไหนกลมเนี่ย ก็เป็นเหรียญเป็นเงินเราก็จะร่ำรวยนะฮะอันนี้คือความหมายหรือถ้าเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยก็คือความหนักแน่นความยั่งยืนความสงบนะเห็นไหมการตีความใบแต่ละใบนะฮะหรือหัวเขาเนี่ยไม่เหมือนกันด้วยนะครับบางทีก็มันไม่มันไม่ได้กลมเสมอไปบางทีอาจจะเป็นเหลี่ยมเป็นมนโดนอะไรโดนแมงเจาะเข้าไปเนี่ยเขาก็เกิดนะครับเขาจะเลื้อยสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะเลื้อยสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วหัวเขาสะสมอาหารเนี่ยหัวเขาก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามขนาดที่เขาสะสมอาหารไว้นะครับเป็นไม้ที่ผมรู้สึกว่า อดทนแล้วก็ถึกมากเราก็จะเราได้เรียนรู้ว่าเออ เขาอยู่ในป่านะ เขาต้องทนต้องอึดเพื่อจะได้มีชีวิตรอด แล้วอยู่ดีมีคนไปเจอเขา มีคนเห็นความสวยของเขา แล้วก็เอาเขาเข้ามาอยู่ในบ้าน อยู่ในร่มนะฮะ เขาก็ปรับตัวอยู่กับคน มนุษย์เราก็ปรับตัวอยู่กับคน อะไรประมาณนี้แหละนะฮะ เป็นไม้ที่ไม้สายอินดี้ ไม้สายอาร์ต ไม้สายที่คนที่ชอบอะไรที่แบบน่ารักเล็กๆ แล้วก็ไม่ชอบอะไรซ้ำซากจำเจ ได้มาสี่หัวสี่ต้น แต่ละต้นก็ไม่เหมือนกัน ไม่ซ้ำกันเลย เป็นความมหัศจรรย์มากๆของบัวบกโขดนะครับผม ค่อยๆเลี้ยงเขานะ ถ้าอยากให้เขาสูงเลื้อยก็เอาไว้ในร่มนะครับ เอาไว้ในร่ม แล้วก็ยกออกตากแดดบ้าง อย่าลืมว่าเขาเป็นไม้ที่เขามาจากดินแดนที่ราบสูงนะครับ จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดขอนแก่น เขาอยู่กับดินทรายอยู่ในป่า เขาต้องอยู่ในป่าที่เป็นดินทราย ดินร่วนปนทรายอ่ะ แล้วก็ร้อนมากๆ พอเขามาอยู่อย่างเงี้ย เขาก็จะทนร้อนได้ดีนะครับผม ผมก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเปิดฟาร์มบัวบกโขดเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยๆเพาะ ค่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะสั่งมา สั่งเป็นหัวมา สำหรับคนที่จะสั่งเป็นหัวเนี่ย แนะนำให้ใช้ แนะนำให้หัวที่งอกแล้ว ที่มันโตแล้วอย่างเงี้ย ดีกว่าที่จะหัวมา บางทีเราสั่งเป็นหัวมาไม่รู้ว่าเขาจะโตไหมนะฮะ ก็ไม่แน่อีกแหละ แต่ว่าถ้าสั่งที่เป็นอย่างเงี้ย เขาจะห่อมาให้ดีๆ เดี๋ยวนี้วันสองวันเขาก็จะสดชื่นละ เขาก็จะเฟรชสดชื่น แล้วก็สวย แล้วก็ มันสวยอะ ให้ดู <laughs> เห็นไหม บัวบกโขดครับผม อ่า มันอยู่ที่ภาชนะด้วย บางทีภาชนะเขาก็ชูให้เขาเด่นขึ้นนะครับ อันนี้อยู่ในถ้วยกาไก่ครับผม อันนี้เล็กๆ อยู่ในคล้ายๆกับกระเบื้องนะครับ แล้วนี่หัวใหญ่ โอ้โห มีความสุขมากหัวนี้ ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเริ่มเลยนะฮะ ใบมันกินได้ด้วยนะครับผม ใบมันกินได้ด้วย เป็นสรรพคุณก็คล้ายๆ ลดน้ำหนัก ลดความอ้วนอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ช่วยให้เราอยู่ใกล้ก็ช่วยให้เราสงบผ่อนคลายนะครับ อันนี้ใบนี้สดชื่นอยู่ เดี๋ยวอีกหน่อยอยู่เขาออกมาจากกล่องแล้วได้อากาศได้อะไรเขาคงสดชื่นนะครับ อีใบนี้ก็มันร้อนอ่ะ มันเริ่ม มันเริ่มมานี่ละนะ อันนี้เป็นใบรูปหัวใจนะเนี่ย เนี่ยนี่ใบรูปหัวใจครับ ใบเขาก็สวย <laughs> นะฮะ ก็แนะนำนะฮะ แนะนำให้ซื้อมาปลูกเลยแหละ ผมแนะนำนะฮะ จากในป่าในดอย แล้วก็มีค่าอยู่ตามตึกรามบ้านช่องอยู่ในเมืองใหญ่ เขาก็จะเป็นไม้ที่อยู่คู่กับเราไปนานๆนะฮะ ใครที่มีที่ก็ถ้าเขาเลื้อยเป็นฟาร์มเมล็ดก็เพาะเมล็ดเก็บไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ลาทุกท่านแล้วอย่าลืมนะฮะ เป็นไม้ที่ผมชอบมากๆ แล้วก็อยากจะส่งมอบความสุขความชอบนี้ให้กับทุกท่านผ่านบัวบกโขดนะครับ หรือว่าบัวโขดนะครับผม ลาทุกท่านแล้ว สวัสดีครับ